สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชัชชาติจี้ชุดตรวจโควิดแพงเกินไปรัฐควรแจกฟรีให้ประชาชนเหมือนประเทศอื่นเขาทำกันซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เขียนข้อความผ่านทาง Facebook ถึงสถานการณ์โควิดโดยได้ระบุว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเลยว่ามีคนรอบตัวเราคนในชุมชนติดโควิดกันเยอะมากหลายๆคนติดทั้งๆที่ระวังตัวกันเต็มที่แล้วและไม่รู้ตัวเลยว่าติดมาจากไหนแสดงว่าตัวเดลต้านี่มันสามารถแพร่กระจายได้เร็วมากสามารถติดต่อได้ตั้งแต่ 2 วันก่อนมีอาการดังนั้นกว่าจะรู้ตัวคือมีอาการก็แพร่เชื้อให้คนอื่นไปแล้วจากการพูดคุยกับคุณหมอหน้างานและทีมงานชุมชนในกลุ่มเพื่อนชัชชาติมีประเด็นสำคัญ 3 เรื่องการติดต่อกันภายในครอบครัวมีเป็นจำนวนมากคือหลายๆกรณีพบคือติดกันทั้งบ้านดังนั้นการป้องกันในบ้านก็เป็นเรื่องจำเป็นคนที่ออกไปนอกบ้านต้องคิดไว้ก่อนว่ามีโอกาสติดโควิดมาโดยไม่รู้ตัวถ้าเป็นไปได้ใส่หน้ากากในบ้านใช้ช้อนกลางส่วนตัวทำความสะอาดพื้นที่เสี่ยงในบ้านอย่างสม่ำเสมอห้ามประมาทแม้แต่กับคนในครอบครัว 2. การใช้ชุดตรวจ Rapid Antigen Test Kit หรือ ATK ช่วยทำให้เรารู้ข้อมูลของผู้ติดเชื้อได้เร็วขึ้นและเป็นประโยชน์มากแต่พบว่าราคาชุดตรวจในประเทศไทยยังแพงกว่าราคาที่ขายในต่างประเทศพอสมควรดังนั้นควรมีการควบคุมราคาอย่างจริงจังไม่ให้เอาเปรียบประชาชนในยามยากลำบากและรัฐควรแจกชุด ATK ฟรีให้กับประชาชนในกลุ่มเสี่ยงเหมือนรัฐบาลในหลายๆประเทศทำอยู่ 3. การกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation หรือ SI เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ปัญหาที่พบคือมีหลายรายที่ลงทะเบียนแล้วยังไม่มีการติดต่อประเมินอาการและส่งยาให้ซึ่งสิ่งที่สำคัญคือการได้รับยาเร็วก่อนที่เชื้อจะลงปอดเพราะจะทำให้ผู้ป่วยเขียวมีโอกาสหายได้โดยไม่กลายเป็นผู้ป่วยเหลืองหรือแดงซึ่งกำลังเป็นปัญหาสำคัญคือเรื่องเตียงไม่พอทีมเพื่อนชัชชาติได้ไปร่วมกับกลุ่มคลองเตยดีจังในชุมชนคลองเตยในการพัฒนาระบบชื่อ Home.care ซึ่งจากกลุ่มนวัตกร Agnot Health เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกลุ่มหมอพยาบาลอาสาแกนนำชุมชนที่ดูแลผู้ป่วยโควิดที่จะช่วยให้ผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านได้รับการประเมินจากแพทย์ได้เร็วขึ้นระบบเริ่มใช้มาเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วและกำลังค่อยๆขยายความสามารถในการดูแลผู้ป่วยซึ่งมีความคืบหน้าไปมากแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนการหาสถานพยาบาลมาร่วมโครงการและการจัดส่งยาซึ่งการบริหารจัดการเรื่อง Home Isolation เป็นเรื่องที่ต้องรีบจัดการทะลวงคอขวดที่กล่าวมาโดยด่วนการใช้ระบบอาสาสมัครอย่างเดียวไม่น่าจะพอถ้าต้องจ้างคนหรือภาคเอกชนมาช่วยก็ต้องรีบดำเนินการเวลามีค่าเชื้อโรคไม่รอวัคซีนไม่รอเตียงไม่รอยาเราต้องตามให้ทันขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ